Good morning, students. How are you today? สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เป็นยังไงบ้างคะ ได้พักไปหนึ่งสัปดาห์ สำหรับวันนี้รายวิชาภาษาอังกฤษเสริมนะคะ เราจะเรียนเรื่อง a หรือ an กันค่ะ a หรือ an เรื่องนี้ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน a หรือ an นักเรียนอาจจะคุ้นๆกันบ้างแล้ว a หรือ an เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า a กับ an เนี่ยมันคืออะไร a กับ an นะคะเขาเรียกว่า article ค่ะ article article เนี่ยคือคำนำหน้านามนะคะคำนำหน้านาม ซึ่งคำในหน้าคำนำหน้านามในภาษาอังกฤษมีด้วยกัน สาม ตัวหลักๆนะคะ คือ a an ตัวหนังสือสีแดงๆนะคะ a หรือ an แล้วก็ the ค่ะ the a n the นั่นเองค่ะ แต่ในสัปดาห์นี้เราจะเรียน a กับ an ก่อนนะคะ แล้ว the เราจะเรียนในสัปดาห์ถัดไปค่ะ A กับ an เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่า indefinite article indefinite article นะคะ indefinite article ก็คือคำนำหน้านามที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคือไม่ได้บอกว่าเป็นของสิ่งไหน คนคนไหน สัตว์ตัวไหน หรือสถานที่ที่ไหนนะคะ ซึ่ง a กับ an เนี่ยจะใช้นำหน้าคำนามทั่วๆไป ซึ่งจะมีความหมายว่าหนึ่งคน หนึ่งตัว หนึ่งอัน หรือหนึ่งแห่งนะคะ แล้วก็เราจะใช้ a กับ an เนี่ยหน้าคำนามที่เป็นคำนามนับได้นะคะ ก็คือความหมายของมันคือหนึ่งคือเอกพจน์นั่นเองค่ะ จะต้องเป็นของหรือคนหรือสัตว์หรือสถานที่อย่างเดียวนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูการใช้ a กันก่อนเลยค่ะสำหรับการใช้ a นะคะ เราจะใช้ a เมื่อคำนามขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ หรือขึ้นต้นด้วย u แต่ว่า u เนี่ยค่ะ มันจะต้องออกเสียงเหมือนคำว่า u y o u ซึ่งคือเสียงยอยักษ์นะคะ ก็คือ a ใช้กับพยัญชนะแล้วก็ u คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย u แต่ว่าต้องเป็นเสียงยอยักษ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนสำหรับตัวอย่างของ a นะคะ จะมีคำนามทั้งหมด หก คำที่คุณครูยกตัวอย่างมา คำแรกคือคำว่า boy นะคะ boy boy มีความหมายว่าเด็กผู้ชายนะคะ เป็นคำนามนับได้ ซึ่ง boy เนี่ยไม่ได้เติม s แสดงว่าเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ a ค่ะ เพราะมันขึ้นต้นด้วยตัว b คำที่สองคำว่า wolf นะคะ wolf ซึ่งแปลว่าหมาป่า ขึ้นต้นด้วยตัว W ซึ่งเป็นพยัญชนะนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นใช้ a ค่ะ ต่อมาคำที่สามคำว่า chair นะคะ chair C H A I R chair ซึ่งแปลว่าเก้าอี้ ขึ้นต้นด้วยตัว C นั่นแสดงว่าต้องใช้ a นะคะ เพราะว่าเป็นพยัญชนะ ต่อไปค่ะ lemon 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 คือมะนาวนะคะ มะนาวขึ้นต้นด้วยตัว L นะคะ ซึ่ง L เป็นพยัญชนะนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้ a ค่ะ a lemon มะนาวหนึ่งลูกนะคะอ๋อจริงๆ เลมอนไม่ได้มีความหมายว่ามะนาวนะคะ คือจะเป็นลูกเลมอนสีเหลืองๆนะคะ ก็คือผลเลมอน คำต่อมา teacher teacher เป็นคนนะคะ แปลว่าคุณครู ขึ้นต้นด้วยตัว T เพราะฉะนั้นใช้ a ค่ะนักเรียน a teacher คุณครูหนึ่งคน ต่อมา คำนี้อ่านว่า university university ถึงมันจะขึ้นต้นด้วย u แต่ u ตรงนี้เป็นเสียงยอยักษ์นะคะ เป็นเสียงยอยักษ์นะคะ จะอ่านว่า university ซึ่งแปลว่ามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ a university a university นะคะ เราจะไม่ใช้ an university นะคะ เพราะว่ามันเป็นเสียงยอยักษ์
ค่ะนักเรียนสำหรับการใช้ an นะคะ เราจะใช้ an เมื่อคำนามขึ้นต้นด้วยสระนะคะ สระ ซึ่งสระเนี่ยก็จะได้แก่ a e i o u นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ตัว นอกเหนือจาก a e i o u เนี่ยคือพยัญชนะนะคะ ซึ่งเขาจะใช้ a แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย a e i o u เราจะใช้ an นอกจากสระ a e i o u แล้วเนี่ย ยังรวมไปถึงพยัญชนะ h นะคะ แต่ว่าเวลาออกเสียงน่ะจะต้องเป็นเสียง อ นะคะ เสียง อ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูกันในตัวอย่างนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของการใช้ an นะคะ ซึ่ง an เนี่ยนะคะ อย่างที่เราเรียนกฎกันไปเมื่อสักครู่ จะต้องใช้กับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยสระ ซึ่งก็คือ a e i o u หรือคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย h แต่ออกเสียงเป็นออ่างนะคะ จะเป็นเสียงอนะคะ อย่างเช่นคำแรกคำว่า eraser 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 เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว e และออกเสียงออ่างนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ an ค่ะ an eraser ยางลบหนึ่งก้อน คำที่สองขึ้นต้นด้วยตัว u นะคะ ซึ่งเป็นสระ อ่านว่า umbrella umbrella ซึ่งแปลว่าล่มนะคะ ร่มหนึ่งคันเราใช้ an umbrella an umbrella คำต่อมาค่ะ คำที่สามขึ้นต้นด้วยตัว h นะคะ h o u r คำนี้อ่านว่า hour hour ซึ่งมีความหมายว่าชั่วโมงนะคะ มันขึ้นต้นด้วยตัว h แต่มันเป็นเสียงออ่างค่ะนักเรียนเสียง hour เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็น an hour an hour นะคะ อันนี้จำกันให้ดีๆนะคะ ถึงจะขึ้นต้นด้วยตัว h แต่ถ้าออกเสียงออ่าง เราต้องใช้ an ค่ะ ค่ะ คำต่อมานะคะ orange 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 มีความหมายว่าส้มนะคะ ถ้าส้มหนึ่งผลนะคะ ขึ้นต้นด้วย o เราจะใช้ an ค่ะ an orange นะคะ คำต่อมาค่ะ igloo igloo ขึ้นต้นด้วยตัว i นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ an ค่ะ เพราะ i เป็นหนึ่งในสระนะคะ ซึ่ง igloo เนี่ยมีความหมายถึง เนี่ยหมายถึงบ้านหรือบ้านที่ทำจากน้ำแข็งนะคะ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของชาวเอสกิโมนะคะ ที่เขาอาศัยอยู่ทางขั้วโลกนะคะ An igloo ก็คือบ้านน้ำแข็งหนึ่งหลังนะคะ ต่อมาค่ะ eagle eagle อันนี้มีความหมายว่านกอินทรีนะคะ มันขึ้นต้นด้วยตัว e เพราะฉะนั้นต้องใช้ an ค่ะ เพราะ e เป็นสระนะคะนักเรียน
ค่ะนักเรียนสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูภาระงาน พยัญชนะเนี่ยให้เราใช้อะนะคะ ถ้าเสียงพยัญชนะใช้อะ แต่ถ้าเป็นเสียงออ่างให้เราใช้ an นะคะ ให้ดูที่การออกเสียงเป็นหลักค่ะ
สำหรับภาระงานนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเสริมนะคะ หน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ หน้า ยี่สิบเจ็ด นะ ซึ่ง หน้า ยี่สิบเจ็ด จะเป็นแบบนี้ค่ะ Exercise twenty คำสั่งให้นักเรียนเติม a หรือ an หน้าคำนามที่กำหนดให้ ก็คือให้นักเรียนใช้ a หรือ an นี่นะคะ เติมลงไปในช่องว่างที่คุณครูให้ไว้เนี่ยค่ะ โดยคุณครูจะมีคำศัพท์กับรูปภาพให้ดูนะคะ นักเรียนจะได้เดาความหมายจากรูปภาพได้ แต่เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำศัพท์ให้ฟังทั้ง ยี่สิบสี่ คำค่ะ แล้วให้นักเรียนเลือกเติมคำศัพท์เองนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ number one orange orange นะคะ number two apple apple number three umbrella umbrella number four rabbit rabbit number five bus bus number six university university number seven deck deck number eight elephant elephant number nine sheep sheep number ten lemon lemon number eleven egg egg number twelve uniform uniform number thirteen igloo igloo number fourteen giraffe giraffe number fifteen banana banana number sixteen uncle uncle number seventeen flower flower number eighteen ear ear number two uh, nineteen bear bear number twenty ring ring number twenty-one arm arm number twenty-two farmer farmer number twenty-three eye eye number twenty-four eraser eraser อย่าลืมนะคะนักเรียน ถ้าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ให้ใช้ a หรือถ้าขึ้นต้นด้วยตัว u แต่เป็นเสียงยอยักษ์ให้เราใช้ a นะคะ ส่วน an ถ้าขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u และถ้าเป็นเสียงออ่าง เช่น ขึ้นต้นด้วยตัว h ให้เราใช้ an นะคะ และนี่คือภาระงานสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะนักเรียนสำหรับบทเรียนวันนี้เรื่อง a กับ an ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
Thank you for watching the video. See you again next week. Bye bye.